พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญหนังสือธรรมนาวาวัง และสิ่งของพระราชทานถวายแด่พระสงฆ์และพิธีประกาศรัตนปริตรร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยณวัดป่าวังน้ำเย็นค่ะ ที่ศาลาสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดพุทธวนารามหรือวัดป่าวังน้ำเย็นตำบลเกิ้งอำเภอเมืองมหาสารคามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันตำรวจเอกชนวัฒน์ชัย วันทนางกูลประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ 9 ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวน 10 รูปและชุดหนังสือธรรมนาวาวังแด่พระสงฆ์จำนวน 1,039 รูปและพิธีประกาศรัตนปริตรร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งในชีวิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยได้รับเมตตาจากพระสารคามมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามเจ้าอาวาสวัดสว่างวารีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์โดยมีนายกนกศรีวิชัยนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนร่วมพิธีค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์พร้อมคติธรรมธรรมนาวาวังซึ่งประกอบไปด้วยหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์แบบวิธีระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยและหลักอริยสัจสี่สำหรับพระราชทานให้แก่วัดวาอารามสำนักเรียนบาลีเพื่อนำเอาไปเผยแพร่สอนประชาชนด้วยการต่อยอดให้พี่น้องประชาชนได้ศึกษาธรรมะที่ถูกต้องทรงห่วงใยประชาชนเสมอปรารถนาให้มีหลักธรรมยึดเหนี่ยวในจิตใจเมื่อเข้าใจธรรมะก็จะมีความทุกข์น้อยลงสัมมาอาชีวะได้อย่างถูกต้องตามหลักธรรม